ไก่ต๊อกครับท่านผู้ชมมันเป็นไก่ที่หายากจังน้อยครับบ่ได้นิยมเลี้ยงเป็นที่แพร่หลายนะครับเนาะส่วนหลายก็ สิเลี้ยงเพื่อความสวยงามแต่ว่าก็ซุมื้อนี้ก็มีบางส่วนที่นำมาเลี้ยงเป็นเพื่อการบริโภคหรือว่าเป็นไก่เนื้อนะครับเนาะนี่ครับเบิ่งสังเกตสรีระเบิ่ง เป็นหัวเป็นยังนะครับนี่มีสีสันสวยงามนะครับเนาะแตกต่างกันจากไก่บ้านนะครับเป็นตีนเป็นขาก็สิน้อยๆครับผม แบบนี้เลย นี่ครับเนื้อมีความหอมคือจังเนื้อนกครับผมเนื้อสิมีกลิ่นหอมแบบเนื้อนกนะครับเนาะมีความพิเศษ ตัวเนี้ยบ่าวบอยได้มาในราคา ตัวละหกร้อยบาทนะครับน่าจะเฮ็ดได้ประมาณ สองจานเลยแล้วครับเดี๋ยวรอชมพร้อมกันครับ ชำแหละซะก่อนนะครับ เลย ออกแนวคือจังคล้ายๆไก่ดำเหมือนครับเบิ่งจังนึงก็ได้ หนังเหมือนคือไก่ดำเลย แต่ว่าหัวกับขาสิบ่คือครับ โอ้เนื้อก็ดำครับท่านผู้ชม ดำเข้าไปฮอดในเนื้อเลย สีเข้มๆนะครับ หนังดำเนื้อดำนะครับ แยกชิ้นส่วนก่อนนะครับ เนื้อมันสีน้อยๆครับ ความเฟิ่มของเนื้อเนี่ยเป็นแบบเดียวกันกับไก่บ้านนะครับเนาะ ตัวนี้คั่วแล้วถอนขนแล้วได้ หนึ่งกิโลครับอีกหนึ่งขีดนะครับ ตัวนี้ก็บ่ได้มีในทุกร้านทุกสาขานะครับตัวนี้มีอยู่แค่สาขาจังหวัดอุดรนำร่องซะก่อนครับมันก็ บ่ได้ค่อยได้รับความนิยมหลายคือจังไก่บ้านนะครับเนาะเนื่องด้วยราคาพร้อมนะครับมันเป็นของที่มัน หายากเขาเจ้าเลี้ยงเพื่อความสวยงามซะส่วนหลายราคาเอาเรื่องอยู่ครับ เนื้อสิบ่คาวนะครับนะ เนื้อเป็นแบบกินเดียวกันกับพวกเนื้อนกเลยครับปัจจุบันเอาคันสิ คันสิแพงปานนี้คือกันกับเนื้อนกเป็นหยังก็บอกเนื้อนกมาเฮ็ดครับเนื้อนกเฮ็ดบ่ได้ครับนกหลายๆชนิดมันเป็นสัตว์สงวนนะครับเนาะผิดกฎหมาย ทำไม่ได้ครับ นี่มันๆเลยครับโอ้บ่เอาออกเลยครับนี่ นวดเติมกัน ใส่เบิ้งมองหัวนะครับเนาะมองงอนนี่ครับแม่นไก่งวงหรือว่าคันเป็นไก่บ้าน มันสิเป็นนุ่มๆเนาะครับเนาะตรงนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆเนียงนะฮะมันเป็นอ่อนๆนะแต่ว่าอันนี้บ่แม่นครับแข็งไปเลยครับเป็นกระดูกเลยนี่นี่มองหัวมันนี่ครับนี่คือข้อแตกต่างจุดสังเกตนะครับ กินหัวไก่ตื่นแต่เช้าผู้เฒ่าว่า ตัวเด็กน้อยกินแต่อันมันบ่แซ่บเด้ กินหัวไก่ยังตื่นแต่เช้าโอเคกินอิหยังก็ กินไตไก่กินกระเพาะไก่บ่ได้บ่ดีเด้มันหยาบมันมึนซั่นว่ามันตัวกินแต่แซ่บๆเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจัดเบิ้งสามเมนูเลยครับ วันนี้ คอมเมนต์ขายอยู่ร้านก็จะได้ขายเป็นชุดนะครับเด้อก็คือเป็นตัวหนึ่งเฮ็ดให้สามเมนูครับท่านผู้ชม สิบ่ได้ขายแยกนะครับแล้วมันเฮ็ดยากแล้วมันก็ มันบ่ค่อยมีมาดูครับคันสิมา คั่วทิ่มไว้แยกเป็นเมนูเมนูนี่มันก็บ่ค่อย work ปานใด ต้นทุนมันสูงกว่าแนวอื่น เป็นลาบเป็นต้มเป็นย้อยนะครับอันนี้ก็ซับใส่เป็นเนื้อๆเน้นๆไปเลยนะครับเด้อ มีดเขาไว้ได้เคียงบ่เสมอ <laughs> เลยครับ โอ้สีสันสวยงามขนาดนี้มีหลายสีขนาดนี้ครับนะ สีชมพูสีส้มสีเหลืองสีดำสีแดงโอ้สวยงามครับ ส่วนนี้ลาบเขาสิเฮ็ดเป็นตอนๆไปเลยครับ เนื้อมันนุ่มอยู่ครับยำง่ายครับเนื้อปล่อยนะครับเนาะ อยากได้สัมผัส texture ที่แท้จริงของมันเลยก็ บ่ต้องฟักครับ ซอยเป็นตอนๆไปเลยครับ เนื้อมีความหอมพร้อมเด้อ ปรุงแล้วก็รสชาติออกมาก็สิบ่หนีเลื่อนกันหรอกครับกับไก่บ้านก็ได้ แต่ว่ามันความพิเศษคือมันหายากครับแล้วมันก็แพงเท่านั้นแหละครับผู้ใดอยากมาลองลิ้มชิมรสก็ได้ครับ มันก็เป็นความเชื่อว่าเป็นยาเป็นนั่นเป็นนี่เขาเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามเลี้ยงเป็นของประดับมันก็เลยแพงครับ ผู้ใดบ่ทันเคยกินอยากมาลองกินก็ จัดได้ครับผมแต่ว่าบ่าวบอยก็บ่สามารถขายราคาเดียวกับไก่บ้านได้นะครับเด้อ ขายยกโตไปเลยครับเซตนี่สามอย่างนี่ครับ มีลาบมีต้มมีไต้น้ำ สามอย่างหนึ่งพันบาทครับสั่งได้เลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นหนังครับผมเอาหั่น ซอยใส่ลาบนำกันครับ นี่เรียบร้อย แล้วมาเตรียมเครื่องที่สิเฮ็ดใต้น้ำกับสิเฮ็ดลาบนะครับเนาะ ก็มีในส่วนของ ใบมะกรูด หั่นสดจังซี่ได้เลยครับอยู่ร้านนี่ พวกนี้มันมีน้ำมันหอมระเหยในตัวนะครับเนาะมีกลิ่นอโรมาคันเฮาไปหั่นไว้เด็ดไว้ซอยไว้มันก็สิ กลิ่นมันก็สิเหยออกไปส่วนเฮาสิได้ใส่มันก็สิบ่ยั่งหยังแล้วเหลือแต่หน้าตาสีสันมันซื่อ แต่ว่า เสน่ห์ความหอมในตัวมันน่ะบ่เหลือแล้วครับ สวยแต่รูปจูบไม่หอมแล้วครับ เฮาต้องเฮ็ดออกใหม่สิครับ นี่ตะไคร้ด้วยกัน สับหั่นออกใหม่เลย ข่าเหมือนกันครับ ใส่ข่าไปน้ำ นี่ครับ นิดหน่อยครับใส่หลายมันเฟือน จะมีในส่วนของกระเทียมนะครับกระเทียมอีใส่ เข้าไปหลายๆเลย เอาทุกอย่าง สับรวมกันนะครับเนาะ อยู่ร้านเฮาบ่ได้มีแต่เนื้องัวนะครับเด้อ มีวัตถุดิบมากมายเลยครับ กว่าสามร้อยเมนูเลยครับ นี่ครับเอามุนๆนะครับ มุนแอปแฮปแบบนี้เลยครับ เรียบร้อย นี่แหละครับ เครื่องผัดเครื่องย้อยเครื่อง ใต้น้ำห่ออันเดียวกัน เครื่องลาบเป็ด ลาบห่านลาบไก่บ้านไก่งวงนำกันได้เลยนี่ หอมบักคักเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเฮาข้างหม้อต้มก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ข่า ชึบ ตะไคร้ ใบมะกรูด ฉีกยังไง บักเล่น หอมแขก ลงหม้อเลย ชึบ พริกสดครับ ขามเปียกครับ เกลือครับ นิดหน่อย ชูรสครับ พ่อบ่ล่ะซ้ำนี่ <laughs> นี่ครับ ผงนัวแล้วก็มีผงแซ่บครับผงปรุงรสครับ เด็ดเด็ดแซ่บๆนี่ครับวันนี้เท่ากับเอาหม้อ ไปข้างครับ ตั้งไฟครับ อันนี้ในส่วนของเฮาสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำนะครับเนาะไก่ลงไปเลย อันนี้บ่ต้องรอให้มันน้ำเดือดนะครับใส่ไปจังซี่เลย แล้วก็มีในส่วนของ น้ำตาลทรายแดงครับ นิดนึง น้ำตาลทรายขาวครับน้ำตาลสองอย่างนี่เป็นอย่างที่สองอย่างมันให้ความหวานบ่คือกันนะครับนะมันมีแหลมกับมีลึก ไม่เหมือนกัน ผงปรุงรสครับ ผงชูรสครับ อันนี้เป็นเครื่อง เอ่อใต้น้ำหรือว่าเครื่องลาบนะครับ ใส่ลงไปครับหลายเติบ พริกสดโขลกครับหรือว่าตำแล้ว นี่ครับ ใส่หลายพริกแน่หน่อยนะครับ พริกแห้งนะครับอันนี้เป็นพริกแห้ง ตำมาแล้วครับ พริกแห้งเราไปแล้วครับนี่พริกป่นพร้อมครับนี่พริกขั่วแล้วมันจะให้สีสันให้ความเผ็ดคนละมิตินะครับเนาะ เผ็ดลึก ส้มนี่ให้สีงามพร้อม น้ำกับหัวกระเทียมดองครับใส่ไปน้ำกันเลย ใส่น้ำลงไปน้ำ พริกยังบ่ทันเบิดได้ครับเดี๋ยวมีอีกครับ พริกไทยดำตำแล้ว เอ้ย อย่างหลายเลยพริกเมนูนี้ ซอสหอยครับ ไปครับนัวๆ
ลาบกิฟผมตัวสาม
ประมาณนี้ครับ คนให้เข้ากันครับ นี่เลย บ่ต้องเหยียบบ่ต้องมักครับ คนทั้งสี่เราขึ้นข้างได้เลยครับผม นี่ครับพริกเข้ายังบ่ทันเบิดเลยครับยังมีใส่อีกครับ ลูกโดด ใบกะเพรา พริกอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม พริกบางอย่างหลายเลยเมนูเนี่ย พริกไทยอ่อนหรือว่าพริกไทยสดเนี่ยครับใส่ลงไปน้ำครับ จัดๆเลย นี่ครับ ไก่ต๊อกใต้น้ำครับนี่ครับอันนี้น้ำแข็งครับ นี่ใส่อย่างเทิงครับผม มันก็จะเป็นการควบแน่นนะครับเป็นหม้อแรงดันแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับ เพราะเราจุดไฟข้างล่างเนาะ ข้างล่างมันสีห้อน ปึ๊บแล้วมันก็จะเกิด ไอห้อนดันขึ้นมา มาปะทะกับความเย็นข้างเทิงมันจะเกิดการควบแน่นคุกุน ความดันอากาศก็จะหมุนอยู่ข้างในบางอย่างแห้งเลยครับ นี่ครับแต่ว่าปกติเมนูนี้เขาจะใส่เป็นน้ำเปล่านะครับพอน้ำมันฟดโอ้ยโอ้ยก็จะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำประมาณสามยกแต่ว่าบ่เลือกใส่น้ำแข็งเพราะว่าขี้ข้านเปลี่ยนครับก็คือมัน เฮ็ดให้มันห้อนซาลงมาต่อไปนี่เลยครับ บ่ต้องย่านมาสิใหม่ครับห้อนปะทะ เย็นเกิดไอน้ำเกิดแรงดันมันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ข้างในบ่แห้งบ่ไหม้หม้อครับผมว่าแต่ทั้งข้างอย่าฟิว นี่ครับ แต่จะรอครับจนกว่าน้ำตัวนี้มันจะ เอ่อน้ำแข็งมันจะละลายนะครับเนาะ นี่เป็นหม้อต้มไก่เอาครับนี่ตั้งข้างๆกันเลย น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไปครับ อืมรอครับหอยเปื่อยแล้วครับให้น้ำงวดลงไปครับบกๆจังหน่อย มาลุยกันต่อในส่วนของลาบครับผมใส่น้ำมันลงไปครับ นิดหน่อยพอ แล้วก็ใส่ในส่วนของ
คั่วเร็วๆ
เครื่องลาบนะครับ ลงไปครับ
กลับบ้านมีต้มขมด้วยนะต้มขมเครื่องใน
เจียวให้หอมซะก่อนครับ
แล้วก็หมูเกี๊ยวเครื่องใน
ไอ้เครื่องตัวนี้มันจะซอยในการดับข้าวนะครับแล้วก็ให้กลิ่นหอมบางอย่างคักเลยนะครับนี่ ข่าตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดนะครับเนาะน้ำกัน เอาให้เพิ่นกรอบๆซะก่อนนะครับเด้อ เรียกกลิ่นหอมมาทอดกรอบไปแล้วก็บ่ได้หายไปไสดอกครับมันก็อยู่ความหอมมันก็อยู่ในน้ำมันนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็เอาในส่วนของที่มันเป็นเครื่องในนะครับลงไปซะก่อนนะครับเนาะ เครื่องในไก่ครับเอาเฉพาะเครื่องในก่อนครับ นะลงไปก่อนเลย นี่ครับ ผัดให้เครื่องในสุกสักก่อนนะครับเด้อ นี่มันจะสิบ่ข้าวครับ อ้าวเครื่องในสุกแล้วเขาก็ล็อก ความหอมล็อกความสุกของตัวนี้เข้าไปด้วยกันเติมน้ำเข้าไปครับ เร่งไฟขึ้นเลยครับบัดนี้ เอาน้ำเดือดแล้วใส่ไก่ครับบัดนี้ท่านผู้ชม นี่ครับหนังกับเนื้อครับตามลงไปครับ นี่เอาลงไปล้วนครับ การเอาไปเจียวใส่ครับน้ำเครื่องในเลยอ่ะเนื้อมันจะหดเกินไปนะครับเนาะเข้ากับยีบไดสัมผัสความนุ่มความหอม ความหวานของเนื้อครับ พอเอามาล้วนนั่นสิครับ พวก texture แล้วก็รสชาติตัวนั้นก็ยังคงอยู่ครับ ล้วนในสุกดีเลยครับ
เอ๊ะทำแบบนี้
สุกดีแล้วครับทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งข้างในสุกไปน้ำกันแล้วครับ เข้าไปพักให้มันเย็นก่อนนะครับเด้อจะเป่าปรุงรสครับ ให้มันคลายความร้อนออกจักหน่อยครับ นี่ครับ มาเอามาเตรียมในส่วนของ ต้มนะครับนะเอาปรุงในหม้อเอาปรุงในหม้อต้มแล้วเอามาปรุงในหม้อเสิร์ฟพร้อมครับ นี่ครับใส่ใบกะเพราลงไปครับ ใส่ใบบักขามลงไปพร้อมครับ ใบขามอ่อน เอา ใส่พริกป่นครับ
ของเป้อยู่ในถังมีไหมพี่ ของเป้ของเป้ไม่มี
นี่ครับน้ำปลาครับ บักนาวครับผม บีบลงไปครับ เปรี้ยวบักขามเปียกกับเปรี้ยวบักนาวบ่คือกันนะครับใส่ไปทั้งสองเลยครับบักขามเปียกเปรี้ยวลึกๆทะมึนทะมึนครับ บักนาวเปรี้ยวแบบสว่างแหลมๆ ประมาณนี้ครับน้ำกับบกพอดีสดพอดีนัวแล้วครับ ไก่ต๊อกนะครับ ครับปรุงครับปรุง นี่ทางพี่กับบกแล้วครับเอ้ยบ่เป็นบกละลายแล้วครับเนี่ย นี่ครับทางเมนูของไอ้ไก่ต๊อกใต้น้ำนะครับนะ มาทีละอย่างทีละเมนูครับมาว่ากันในส่วนของ
เดี๋ยวต้อง
ต้มไก่ต๊อกก่อนเอาส่วนที่เป็นน้ำลงไปก่อนครับ เอาน้ำมากรวนกับเครื่องปรุงก่อน
โอเค
นี่เข้ากันแล้วก่อนครับ สลิดนัวตื่มกัน
เนี่ยที่ไหนอยู่ไม่กี่
นี่ครับ ในส่วนที่เป็นตอนตามลงไปครับ
เอาเนี่ย ต้องดู มาเจอครัวกับผมข้างในกับข้างใน
นี่เลยครับของหากินยากครับแรไอเทม นี่ครับ ที่เด็ดที่เด็ด
ผมนี่ค่ะ อันนี้เรียกจุ
นี่ผู้ใดอยากลองลิ้มชิมรสของแปลกของหายากก็เรียนเชิญได้เลยครับเด้อ มีให้บริการครับสาขาอุดรธานีครับ ใส่เทิงๆให้มันเป็นสีเป็นสันพร้อมอีกนิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับเปรี้ยวทั้งบะขามเปียกเปรี้ยวทั้งบักนาวเปรี้ยวทั้งใบบักขาม นำกัน นี่ใส่เพื่อความสวยงามครับ นี่ครับตามด้วยพริกทอดครับ โอ้ใส่พริกหลายๆครับทั้งพริกสดทั้งพริกทอดทั้ง พริกป่นครับ ทีเด็ดครับเสร็จเรียบร้อยครับ ต้มไก่ต๊อก เนี่ยเดี๋ยวไปเติมไฟครับอันนี้เป็นหม้อไฟแล้วครับ มา มาวางครับตอนในส่วนของลาบครับ ปรุงลาบครับปรุงแบบทั่วไปนะครับ นี่ นี่ครับใส่มะนาวลงไปครับ คือเก่าครับเผ็ดสมนัวตามสเต็ป นี่ครับใส่มะนาว ใส่ผงชูรสเอ้าหมดเลย มันเป็น น้ำน้ำอยู่แล้วนะครับอันนี้ใส่ก้อนใส่หลังบ่มีผลครับใส่ลงไปพร้อมกันเลย ถ้ามันเป็นแห้งๆยังใส่ที่หลังครับ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาครับ นี่ครับ โอเล่เข้ากันครับ อืมลาบแบบน้ำๆเลยครับนี่ สดๆเอาเลยครับ เรียบร้อยครับ ซอยหอมใส่เลย ต้นมันหิงครับ หัวมันเอาแต่ใบครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับใส่จานเสิร์ฟได้เลย อืมหอมหอมนะผู้ชม ระหว่างไทยถ้าอยู่น้ำลายแตกอื่นน้ำลายไปไรยกแล้วครับเนี่ย อื่นไปไรอึกแล้ว จำก็ได้สดก็ได้ครับเนี่ย ทีเด็ดเลยครับ เนาะ บดเสียบไปหาหมอ บดทันเลี้ยวเลยครับนี่ นี่ครับอันนี้หอมแขกครับมันหวานนะครับนะผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็บ่มักนะครับต้องบ่ได้คนไปใส่น้ำกันนะครับนะ เอามาห้อยหน้าเป็นท็อปปิ้งครับ ผู้ใดมักก็สดกินกับเลยผู้ใดบ่มักก็เคี่ยวเอาครับ นี่ครับ ไม่ได้เอาไปคนใส่ด้วยนะครับ ชึบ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  ยังยังไม่หมดครับ นี่ครับพริกทอดใบมะกรูดทอดครับ กินแก้มกินกับไป เป็นอันเรียบร้อยครับ ลาบไก่ต๊อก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  เอาเอาปรุงก็เลยครับ น้ำแข็งเข้ากันละลายไปแล้วครับนี่ ส่งสีอยากหล่นในอย่างน้อยด้วยครับ ก่อนครับ โอ้ นี่ครับบ่แห้งครับ แล้วก็มีน้ำขึ้นมาเพิ่มความครับคุณ นี่เลย ไก่ใต้น้ำนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟครับ ท่านผู้ชมคุณจะสีแห้งบ่แห้งนะครับ จึงกับหมอบุ่มเลยครับ มันหมอบุ่มขึ้นมาครับคุณ มันขวบกันอยู่ข้างในนะครับนะ นี่ครับ ตักเสิร์ฟเลยครับ รสชาติก็สีนัวๆเผ็ดๆ ติดหวานน้ำนิดนึงครับผม จากน้ำตาลแล้วก็กระเทียมดอง หวานแบบกลมกล่อมครับไม่ได้หวานโดดเอียง เลย เผ็ดร้อนถึงเครื่องแน่นอน นี่เลยครับ นะใบกะเพราประดับจังหน่อยครับโรยหอมครับ เรียบร้อยครับไก่ต๊อกใต้น้ำครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานสดๆร้อนๆอายตวดๆเลยครับ ปีทั้งปีข้นหอมๆอยู่ครับพี่ ต้มไก่ต๊อกหม้อไฟนะครับเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม ผักแก้มผักกับหลายๆนี่ครับเมื่อนี้เฮากับไทยทำอยู่ที่สาขาอุดรธานีนะครับเนาะ นี่เลยครับ ตกคำตกแรงมากสิครับอ่าลูกค้ากำลังเข้าร้านนะครับเนาะ กำลังทยอยเข้าซับเข้าซับออกอยู่สิแหละครับอยู่ในร้านก็เป็นบรรยากาศของแอร์นะครับเนาะ รองรับท่านผู้ชมก็ห้าสิบโต๊ะสามร้อยท่านอยู่แล้วครับ มีห้องน้ำห้องท่าบริการหมองจอดรถจอดล่าสะดวกสบายนะครับเนาะเรียนเชิญนะครับเด้อ ตอนนี้ สำหรับสาขาอุดรธานีนะครับเนาะก็อยู่ถนนนิตโยครับอยู่เลยปั๊มบางจากที่มิสุกิตีหน่อยเข้ามาทางในเมืองประมาณสองร้อยเมตรครับอยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมันปตทครับผมอยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซี่วิทยาลัยสันติพลครับ ร้านเปิดให้บริการทุกมื้อเลยนะครับบ่มีวันหยุดครับผมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มครับผมพิกัดที่ตั้งร้านก็พิมพ์ใน Google Map ได้ครับพิมพ์มาซอยถี่คาเฟ่นะครับมีแผนที่นำทางมาครับ อยากโทรมาจองสำรองจองโต๊ะหรือว่าสั่งจองเมนูพิเศษ หรือว่าสั่งจองล่วงหน้าย่านในทาโดนครับโทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 นะครับเนาะ สำหรับตอนนี้เขาก็เปิดมาแล้วสิบเอ็ด สาขาครับพี่น้องท่านผู้ชมจะมีอยู่จังหวัดอุดรขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลสกลชลบุรี อ่าพิษณุโลกแล้วก็กรุงเทพนะครับเนาะอยู่ลาดกระบังนะครับเนาะ ท่านผู้ชมอยู่ไกลมองใดกันเรียนเชิญนะครับเนี่ยคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจกันในทุกๆช่องทางเลยครับเด้อแล้วมาพบมาพบกันในคลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ